แก้มบุ๋มตอบชัดมีแฟนรวยทำไมต้องทำงานถูกใจกันทั้งโซเชียล เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวนางร้ายหน้าสวยสำหรับแก้มบุ๋มที่ทั้งสวยและขยันมากๆแถมมีข่าวดีที่แฟนหนุ่มนักธุรกิจทายาทเจ้าของโรงพยาบาลชื่อดังอย่างหนุ่มพีทเพิ่งคุกเข่าขอแต่งงานสาวแก้มบุ๋มไปเมื่อไม่นานมานี้ และเมื่อไม่นานมานี้วันเกิดของสาวแก้มบุ๋มที่ผ่านมาที่พีทว่าที่สามีก็เปย์ไม่หยุด โดยการซื้อเพชรชุดใหญ่ ยี่สิบเก้า กะรัตตามจำนวนอายุของสาวแก้มบุ๋มแถมยังมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เฟ้นเฟ้นอิจฉากันยกใหญ่ ล่าสุดก็ไม่วายดราม่าขณะที่สาวแก้มบุ๋มไลฟ์สดขายของอยู่นั้นก็มีชาวเน็ตได้เข้าไปถามสาวแก้ม บุ๋มว่ามีแฟนรวยทำไมยังต้องทำงานทางด้านสาวแก้มบุ๋มก็ได้รีบตอบว่าหนูมีแฟนรวยค่ะแต่หนูไม่ได้ขอเงินแฟน ที่บ้านพ่อแม่มีตังค์แต่หนูไม่ขอพ่อกับแม่แล้วถ้าการที่เราไปขอพ่อกับแม่พ่อกับแม่จะรู้สึกยังไงในเมื่อที่ลูกเราอายุ สามสิบกว่าแล้วอะแต่ว่าวันนี้ยังเดินไปแล้วบอกว่าพ่อหนูมีปัญหาแม่หนูมีปัญหา เขาจะสบายใจไหมถามว่ามีทรัพย์สินไหมมีรถเป็น ชื่อหนูคอนโดเป็นชื่อหนูโน่นนี่นั่นเป็นชื่อหนูขายเหรอมันก็ไม่ใช่